ครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ติดตั้งระบบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องควบคุมนะครับ ตรงนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เป็นชุดระบบน้ำนะครับ มี จากน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ มาเข้าตัวถังกรองตรงนี้นะครับ ก็คือประปาเข้านี่นะครับ มีวาล์วตรงนี้เข้าถังกรองกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเข้าถังเก็บน้ำนะครับ พอเข้าถังเก็บน้ำเสร็จก็ออกจากถังเก็บน้ำไปที่ปั๊มน้ำ แรงดันคงที่ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะจ่ายไปห้องน้ำแล้วก็จ่าย ไปในบ้านนกชั้นสอง สาม สี่ ห้านะครับ ทีเนี้ยไอตัว ปั๊มตัวนี้นะครับ คือปั๊มพ่นหมอกแรงดันสูงนะครับ ก็คือใช้น้ำจากตัวถังเลยนะครับ ไม่ผ่านปั๊ม ออกจากปั๊มพ่นหมอกแรงดันสูงนะครับ เป็นท่อสเตนเลสทั้งชุดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นท่อสเตนเลส นี่ ท่อสเตนเลสนะครับ ก็คือจะต่อขึ้นไปที่บ้านนกโดยตรงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ วิ่งเข้าไปในตึกนะครับ ส่วนตรงเลี้ยวตรงนี้เขาเรียกว่าทำบายพาสนะครับ กรณีหัวพ่นหมอกตันหรือ เอ่อจะลอง test น้ำนะครับ เราก็จะเปิดวาล์วตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เป็นท่อสเตนเลส อย่างดีนะครับ ยาวสองเมตรนะครับ แล้วก็เป็นชุดข้อต่อใช้น็อตหกเหลี่ยมทั้งชุดนะครับ ตัวนี้สเตนเลสทั้งหมดนะครับ ก็วันนี้ ประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณนี้ ตัวระบบ control ตรงนี้นะครับ ก็จะคุมปั๊มพ่นหมอกแรงดันสูงตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือเราต่อ เดินท่อต่อไปนะครับ มันจะมีปลั๊กอยู่เป็นชุดสองชุดนะครับ ชุดหนึ่งสำหรับปั๊มพ่นหมอกแรงดันสูงนะครับ ชุดหนึ่งเป็นของปั๊มอัตโนมัติที่ไว้ใช้น้ำในตัวบ้านนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านบนก็เสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังเติมน้ำเข้าถัง แล้วก็จะเดี๋ยวจะน้ำเต็มแล้วจะลองเทสไอตัวปั๊มพ่นหมอกด้านบนดูนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเอ่อควบคุมระบบออนไลน์นะครับ ก็จะมีตัวแยกชั้นอิสระชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวควบคุมใหญ่นะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ มันสามารถออนไลน์ได้ออฟไลน์ได้นะครับ ได้ได้สามระบบนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยผมก็จะแยกชัดเจนนะครับ เป็น ออฟไลน์ก็มีอัลตราโซนิกมีพ่นหมอกชั้นหนึ่งอัลตราโซนิกชั้นสองพ่นหมอกชั้นสองก็คือแยกแยกหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ตู้ก็เป็นตู้ตู้ไม้ เอช เอ็ม อาร์ กันชื้นนะครับ เดี๋ยวมีฝาตู้แล้วก็มี selector switch เป็นสวิตช์หมุนนะครับ มี ใช้ราง เหล็กไวเวทั้งชุดนะครับ ตัวนี้ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้เราก็กำลังล้างไอตัวน้ำเอ่อที่เรากรองนะครับ ตอนนี้ล้างถังกรองก่อนนะครับ น้ำพวกล้างคาร์บอนล้างสารต่างๆ ให้สะอาด เดี๋ยวพอน้ำใสเราก็จะเปิดเก็บเข้าตัวถังนะครับ น้ำมาจากตรงนู้นแล้วเดินผ่านท่อมานะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ด้านนอกของตัวอาคารนะครับ เดี๋ยวผมจะติดเอ่อเป็นก๊อกน้ำไว้สำหรับล้างมือหนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเอ่อท่อไฟของกล้องวงจรปิด ผมไปติดไว้ที่เสาไฟฟ้าตัวนี้นะครับ เดินสายแลนแล้วก็สายไฟนะครับ ตัวนี้นะครับตัวน้ำเข้านะครับ เป็นท่อ พี อี ทั้งชุดเดินมานะครับ เป็น พี อี น้ำดีนะครับ แล้วมีข้อต่อแปลงเป็น พี วี ซี นะครับ ตัวนี้ แล้วแปลงเป็น พี วี ซี มีวาล์วปิดเปิดหลังบ้านนะครับ รั่วไหมพี่
ไม่รั่ว
โอเคนะครับ ไม่รั่วเดี๋ยวจะกลบนะครับ เดี๋ยวรอดูสักคืนว่ามันมีซึมไหมนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม นี่พวกนี้อุปกรณ์สายแลนนะครับ กล้องวงจรปิดรอบบ้านนะครับ ภายนอกบ้านมีทั้งหมดห้าตัวนะครับ ข้างในบ้านอีกเอ่อสิบเอ็ดตัวนะครับ รวมทั้งหมดสิบหกตัว โอเคครับผม